สวัสดีค่ะ มาพบกันในคลิปนี้นะคะ เราก็ขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับ รถกระบะมือสองค่ะ ราคาพิเศษนะคะ สวยดูดีขับขี่วิ่งได้ประกอบอาชีพได้บรรทุกหนักก็ใช้ได้นะคะ กับรถกระบะ Toyota Hilux Vigo 2.5J ค่ะ รถยนต์ปี 08 Cab เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดาค่ะ สีขาวนะคะ ภายในเป็นเบาะหนัง แอร์เย็น เครื่องดี เกียร์ดี คัสซีสวย ช่วงล่างดี สภาพดีนะคะ พร้อมขับใช้งานต่อได้เลยค่ะ รถไม่มีชนนะคะ ราคา 139,000 บาทค่ะทุกท่าน สภาพตามในรูปนี้เลยนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนค่ะ รถยนต์เกียร์ธรรมดา ติดต่อนัดดูรถทดลองขับ หรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ท่านติดต่อทักเข้าไปได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ แนะนำให้โทรและไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจสำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ